งานเข้าแล้วครับ ฟ้าลั่นกับฮีโน่เขียว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยแจ็ค ดั้มซิ่ง จมครับพี่น้อง หน้างานใหม่ครับนี่ ทั้งจมทั้งลื่นครับ จะให้ฮีโน่เขียวลากครับเมื่อกี้ ลากไม่ขึ้นครับจมทั้งคู่ครับนี่ นี่ครับ ฮีโน่เขียวลากเมื่อกี้ครับ ลื่นไปด้วยเลย ทีนี้ก็อยู่ทั้งสองคันเลยครับนี่ จมคู่เลยครับ <laughs> ทีก็ไม่ได้ครับไม่มีรถไถ ดินเจอฝนครับ อมน้ำครับ ตรงนี้เคยมาเทแล้วนะครับนี่เขากำลังก่อสร้างครับ ตอนมาเทตอนนั้นดินมันแห้งครับ ตอนนี้ฝนตก จมครับ งานเข้าแล้ว ฟาลันกับฮิโน่เขียวครับนี่สองคันเลย เอายังไงดีครับนี่ นับเบิ้มมามาอีกคันหนึ่งมามาลากอีกคันหนึ่ง ลากสามคันรวดเลยจมทั้งสามคันเลย <laughs> นี่ครับ ฝนตกครับ ทำงานค่อนข้างจะลำบาก สองจิตสองใจแล้วครับเมื่อกี้ ว่าจะให้ฮิโน่เขียวลากหรือไม่ คิดไว้แล้วครับว่าลากต้องจมแน่นอน ยังไม่ได้ขยับเลยครับ จมคู่ครับนี่ งานนี้ ไม่มีรถไถเลยครับ คันอื่นก็เข้ามาไม่ได้ครับจอดรอครับข้างทาง รอบเร็วเจอรอบเร็วครับ <laughs> ไปไม่ไหวครับลื่น ล้อหมุนนะครับนี่ถ้าขยับ แต่โยกไม่ได้ครับ มันลื่นครับ งานเข้าแล้วครับ พี่น้อง ทำงานก็สายครับวันนี้ สงสัยรถอยากพักผ่อนแล้วครับสงกรานต์ นี่ครับ คันเขียวครับดอกยางไม่ค่อยมี <laughs> ลื่น เรียบร้อยครับเรียบร้อย ตายอย่างเขียดครับแบบนี้ <laughs> เอา จมคู่แล้วครับทำไงทีนี้ โอ้ย งานเข้าแต่เช้าเลยครับ โอเคครับรถไถมา เอางานนี้อิสกินุ่มอิสกิมาช่วยครับ โอเคครับรถไถมาครับวันนี้ เอาตัวนี้มั้งนี่ลากนี่ ตัวใหญ่ดี วัวนะ <laughs> นี่แหละครับ ขนาดนี้แค่โดนฝนนะครับนี่ ยังไม่ใช่หน้าฝนนะครับ นี่แหละครับสาเหตุที่ว่าหน้าฝน ทำงานยากลำบากครับ เนื่องจากฝนตกก็ประมาณนี้แหละครับ แต่หน้าฝนจะหนักกว่านี้ครับ อันนี้แค่โดน ฝนมาพายุเข้านิดหน่อยเองนะครับนี่ ไม่ถือว่าหนักครับ ระดับฝนแต่ว่าการทำงานเราก็ ติดขัดเนาะ ขนาดนี้ไม่ใช่หน้าฝนนะครับ
ว่าไอ้นารือเชื่อที่ช่วยที่ที่เรื่องนี่
อ๋อ
เชื่อรือเชื่อได้กิจะติด
โอ้ ขอบคุณครับโอ้ตาเลี้ยงเอ็มร้อยแต่เช้าเลย
ครับ เรียนหนึ่งร้อยจะไม่ซ่อนยกยกยก
โอ้ ตาว่าเลี้ยงเอ็มร้อยไม่ให้รถติดครับ <laughs> ติดแล้ว นี่แหละครับหน้าฝน เดี๋ยวก็เริ่มจะเข้าหน้าฝนแล้วครับ อีกไม่นานจะรอ รถดำก็จะเริ่มทำงานยากลำบากแล้วครับ ไม่เหมือนหน้าแล้ง ดินนี่แข็งโป๊กเลยนะครับนี่โดนฝนทีเดียวเอง เออ โดนฝนเนาะ <laughs> นี่ครับ รอบเร็วเจอรอบเร็วครับ จุดจบของรอบเร็วทั้งคู่ <laughs> เอารถรอบช้ามาลากอีกคันมั้ง
แล้วที่ถ้าได้ยินมันโอ้จะช่วยรือโอ้อยากไปเลยอ่าลูกก็เวียตกชุ่ม เรียกแย่ กันชุ่มนะ เรียกบวม
นี่ครับ
เฮ้
เป็นอันว่าต้องจอดรอรถไถครับ เทไม่ได้
เมื่อหลังก็ปืนนะ
คันอื่นก็ไม่กล้าเข้าครับ
ยืมไปของเรา
<laughs> ไม่มีที่เข้าครับนี่ ฮิโนเขียวเบี่ยงมาทางนี้ครับ
ใจดูตลาดนัด มองตัวผม
ว่ารอรถไถเนาะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ